เอาแล้ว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 สนุกอ่ะ ต่อจาก EP ที่2 EP แรกนะครับเขาจี้ตูดเราอยู่ เอ๊ะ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  เอ๊ะเค เอาใจวัยรุ่นครับเห็นครับเห็นชาวบ้านไหมบางทีเขามองมันจะมองแบบนี้ไว้แย่มากจริงๆเราจากความคิดผมนะ ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนวะนนท์โอ้เหี้ยเจ็บเข่าโอ้เหี้ยเจ็บเข่า <laughs> เฮ้ยแข็งแรงดีเฮ้ยไม่ได้ดิเจ็บแน่เจ็บแน่นอนพี่ก็เจ็บพี่ก็เจ็บ <laughs> ก็ตอนนี้เราอยู่หาดอะไรนะเขาเรียกที่ไหนนะเขาพอพ้นเขาไฟดำมาฮะ
เขาไผ่ดำ
เขาไฟดำหาดเขาไฟดำแล้วกันไม่รู้เขาชื่อหาดอะไรเป็นอุทยานครับก็ไม่โอ้โหเงียบมากดูดิมีแต่คนมาเล่นฟุตบอลนะครับ
ที่โคตรผมยาวอ่ะ
ไหนวะเออเนี่ยดูตรงผมมันนี่ อ๋อ
เขาเรียกว่าผมเป็ด
เฮ้ย
ดูดิข้างหลัง
ผมเป็ดนะครับผมก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมใครไม่ดูก็ไปดูกันแล้วกันนะครับผมเหนื่อยว่ะเหนื่อยจริงหงุดหงิดเลยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงๆก็วันนี้ผมพามาขับรถเล่นครับนี่น้องนุ่นมันขับได้นะจริงแต่มันเจ็บขาก็ไม่มีอะไรเลยเงียบมากเสียงแบบเงียบเงียบแต่ว่ามีคนมาเล่นน้ำอะไรกันอยู่นะครับมาถ่ายรูปเล่นเด็กเล่นน้ำ <laughs> เขาเล่นฟุตบอลกันนะน่าจะเป็นคนที่แบบสนิทกันนะรู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่นกันพบปะกันแต่ว่าถ้าเป็นคนนอกเขาก็ต้องระวังอยู่แล้วนะครับผมเออว่ะก็ไม่มีอะไรเลยครับขับรถนี่คือแล้วไปเนี่ยไปไม่ได้แล้วเห็นเขาตั้งด่านตรงนั้นอ่ะ
ก็ไปกี่คนไง
อ๋อแต่ไป
ไปกิน KFC เหรอ
โควิดหาน้ำเย็นๆกินดีกว่าตอนเนี้ย
แล้วน้องเตรียม KFC ไว้พี่สองถาด
เห็นเคโคตรรวย
เอาวิแคปด้วยนะ
เฮ้เควิ่งเที่ยวด้วย
แล้วบอกไล่คนไปร้านเอาให้หมด
เอาทำไมวะ
แล้วพี่ไม่กิน
เออเห็นเคโควิดอ่ะเออโห โอ้เหนื่อยว่ะพูดยากคนรวยเว้ยท่านครับท่านข้าขอคารวะ
เช็ดล้อด้วยนะ
ครับครับท่านผมปัดล้อให้โอ้
ปัดบอกให้หน่อย
ครับครับท่าน ครับครับ โอ้
แฮนนี่ด้วย
เอาวันแฮนเช็ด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 นะ
ถ้าไม่เช็ดจะไม่กล้าจับ
โอ้ โหกล้าจับเลย
ผมบอกแล้วเช็ดนิด
โอ้โหกวนตีนนะนี่เดี๋ยวนี้มันเอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้มันเอาใหญ่มากเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเรียกผมว่าพี่ละ เอาว่าไงเพื่อน
ครับเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย พัฒนาเดี๋ยวนี้พัฒนานะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราขี่รถไปเรื่อยๆแล้วกันไปหาน้ำเย็นกินดีกว่า เอาแล้ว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  สนุกอ่ะ ต่อจาก EP ที่2 EP แรกนะครับเขาจี้ตูดเราอยู่ ไอ้นนท์เสียว ว่าที่อะไร
ตากูไหลเลย จัดให้มันดอกหนึ่งดิ
เฮ้ยสงสารมันเดี๋ยวมองไม่ดีพี่เบลมองไม่ดี
เรามาใกล้ๆเลย
โคตรโทโคตรเท่โคตรโทเฮียโคตรเท่กิโกโก้5 บาท อันใส่มาแล้วอันใส่มาแล้วเอาละเอาละ เอ๊ะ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  เอ๊ะเค เอาจะไปรุ่นครับ
มาใกล้ๆมันดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เชื่อพี่ดิเราจะโดนเอ้ยเอเคโคตรเท่เห็นครับเห็นชาวบ้านไหมบางทีเขามองมันจะมองแบบนี้ไว้แย่มากจริงๆเราจากความคิดผมนะ ความคิดชาวสองล้อ
เย้นะโคตรเท
เอ้ย
่
เอ้ยเดี๋ยว
กูไม่น่าพามานั่งสภาพนี้หรอก ไอ้เหี้ยสมเพช
เราไม่อยากทำอะไรที่มันไม่ดีเป็นตัวอย่างไม่ดีครับเราก็เลยต้องขี่ไหนล่ะ อะไรที่มันไม่ดีเราไม่อยากทำให้ทุกคนเห็นนะ ถ้าเฮียก็แบบเฮียให้เราแบบเรารับรู้อ่ะเรารู้ตัวเราเองพอครับไม่ต้องคนอื่นรู้หรอก เพราะเราเฮีย ฝากไว้คิดครับ ฝากไว้เซฟบักบอบ เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็เท่เอ๊ะเองไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวคนในเนี่ยเขาด่ามันเองโอ้ดูดิดูดิสนุกนะสนุก อันนี้จากคลิปที่แล้วน่าจะเครียดน่าจะไอ้นี่ไงโดนด่าเยอะ โดนด่าเยอะโดนด่าเยอะทีนี้เราเก็บกดถ่ายไว้ไม่เป็นไรเองก็พูดไปเลยเก็บเอาไว้ ทำไงได้เราโตแล้วมันไม่ใช่แล้วผมพูดไปหลายๆคลิปแล้วแต่ถ้าใครใส่ผมก่อนผมไม่รู้นะอันนี้นะ ไม่ได้เก่งนะครับเราถ่อมตัว กับทุกๆคนเสมอ ดีกับทุกๆคนเสมอครับสงสารชาวบ้านบางทีอะ ลำพังเราก็แย่พอแล้ว650ท่อมันดังอะ เราจะพานนนี่แซนนะครับ <laughs> มันธรรมดาไปเนาะ
แรงผาย
เหรอ ไอ้เหี้ยเมก
คนเยอะว่ะไปฮะ
โอ้โหโควิด จะแวะไหนไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวโควิด ร้านน้ำปิดหมดเลยหิวน้ำอีกแล้ว ว่าจะให้นนนี่จีบสาวได้หน่อยนะครับคลิปนี้ fail อีกแล้ว fail 2คลิปแล้วโอ้โห แต่คลิปผมจะลงทุกคลิปที่ผมถ่ายนะก็ ผมอยากลงไว้เป็นความทรงจำกับน้องนนท์มาแล้วกันคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะว่าจะให้มันจีบสาวซะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีสาวเลยร้านน้ำอะไรหายหมดเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะ โอ้โห เดี๋ยวมานั่งหน้าเลยดีกว่า ไปซื้อน้ำก่อน แดดร้อนมากนะครับอากาศตอนนี้ หมูย่าง ผมไม่กินนานแล้วกินไม่ได้ด้วย ไม่ได้หรอกครับมันอ้วน เฮ้ยเหี้ยกินไม่ได้ว่าอ้วน อ้วน
2 hours later.
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็อยู่กับเจ้า650ของพี่เบลแล้วกันนะครับผมก็2คลิปไปผมว่าจะให้มันเป็นอะไรที่มันน่าดูมากกว่านี้แต่ว่ามันไม่น่าดูหรือว่าอาจจะไปรบกวนใครก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ผมเหนื่อยครับเหนื่อยจริงต้องเจอคนแบบนี้นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ650พี่เบลเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าคลิปพวกนี้ก็ไม่ได้ลงติดๆกันนะครับผมก็ พูดไปในคลิปเลยแล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจ นะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่เบลกฤษด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมไปนั่งกินลมชมวิวชายหาดกับนนนี่แล้วกันเหนื่อย นะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop.